จะพูดเรื่อง การแข่งเพื่อ แก้โรคหวัดโรคปวดหัวโรคไข้หวัดต่อ อันนี้ก็จะเป็นการ วิดพื้น มันจะเป็นห้องอยู่เป็นห้องล็อกๆแต่ละล็อกหลายล็อก เพราะเมืองนักกีฬาค่อนข้างกว้าง แต่เราต้องตั้งโปรแกรมก่อนเพื่อเพื่อแข่งตั้งโปรแกรมเพื่อบอกว่า รักษาไข้หวัด อะไรนะแล้วแล้วเขาก็จะให้เรา วิดพื้น ถ้าผ่านเนี่ยมันก็จะมีสัญญาณบอกว่าผ่าน หรือถ้าไม่ผ่านมันก็จะมีสัญญาณว่าไม่ผ่าน ซึ่งตัวคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะวัดให้ แต่เราต้องตั้งโปรแกรมเข้าไปก่อนว่าแข่งเพื่อ เพื่อแก้ไข้หวัดแก้ปวดหัว หรือการแก้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็โหนบาร์ก็ได้ คล้ายๆกันวิดพื้นนะแต่ต้องตั้งโปรแกรมเข้าไปก่อน แล้วก็โหนไปเรื่อยจนกว่ามันได้ผ่านหรือไม่ผ่าน ห้ามหยุดแม้การวิดพื้นก็ตาม แต่ถ้าหยุดก็ก็คือไม่ผ่านนั่นแหละ